ต่อไปจะพูดถึงเรื่องครีมนวดผมนะคะ หลังจากที่เราสระผมแล้วเนี่ย สารตั้งต้นหลักที่ทำแชมพูจะเป็นประจุลบ เนื่องจากประจุลบเนี่ยทำให้เส้นผมเนี่ย เกิดลักษณะไฟฟ้าสถิตและทำให้เส้นผมพองฟู เราจึงต้องมีสารเคมีประจุบวกเข้าไปช่วย balance ให้ความเป็นประจุลบในเส้นผมลดน้อยลงค่ะ เรามาดูเริ่มต้นนะคะ ที่เคมีหลักที่ใช้สร้างเนื้อครีมนวดผม ตัวนี้ชื่อทางเคมีก็คือเซทิลสเตียริลแอลกอฮอล์ค่ะ หน้าตาเป็นเกล็ดๆอย่างนี้นะคะ และตัวที่ใช้ปรับสภาพผมให้นุ่ม ชื่อการค้าก็จะเป็น AC ค่ะ ตัวนี้เป็นเซติโมเนียมคลอไรด์ และนอกจากนั้น ตัวนี้อัตราส่วนการใช้นะคะ 1:1 ค่ะ ค่อนข้างจะจำง่ายมาก แล้วหลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการให้เส้นผมมีน้ำหนักมากขึ้น เราก็ใช้ตัวโพรพิลีนไกลคอล หรือว่าอาจจะใช้เป็น oil jojoba oil น้ำมันมะกอก ลักษณะ oil phase นี่สามารถนำมาใช้กับครีมนวดผมได้ทั้งหมดค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำครีมนวดผมกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากการต้องต้มน้ำ ให้เดือดนะคะ เพื่อให้เซทิลสเตียริลแอลกอฮอล์เขา ละลายได้ดี เราต้องมารอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งผลิตภัณฑ์ของแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมเนี่ย คุณสามารถที่จะ apply เอาสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้งานได้นะคะ อย่างตัวอย่างที่เห็นนี่ก็ conditioner ตัวนี้ จะใช้สมุนไพรก็คือมะคำดีควาย เพื่อป้องกันผมหงอกก่อนวัยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นว่านมะกรูดผสมว่านหางจระเข้ขจัดรังแค และตัวสุดท้ายก็จะเป็นอัญชันบำรุงเส้นผมให้ดกดำค่ะ นอกจากนี้ทั้งครีมนวดผมและแชมพูจะมีสารที่นำมาใช้ได้ก็จะเป็นพวกวิตามิน E วิตามิน B5 นะคะ นำมาใส่ได้ พอน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะ เราก็เติมตัวเซทิลสเตียริลแอลกอฮอล์ ลงไปได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสร้างเนื้อ cream สำหรับครีมนวดผมโดยเฉพาะนะคะ แต่ก็มีบางคนนำเอาเซทิลแอลกอฮอล์ มาทำครีมนวดผมเหมือนกัน แต่ถามว่า ใช้งานถูกประเภทหรือเปล่า ก็คือพอใช้ได้แต่ใช้ไม่ถูกประเภทนะคะ เพราะเซทิลแอลกอฮอล์จะเป็นเคมีที่ใช้ทำครีมบำรุงผิวมากกว่าค่ะ พอละลายเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ตัว เซติโมเนียมคลอไรด์ลงไป หลังจากนั้นปิดไฟได้เลยนะคะ ถ้าต้องการให้เย็นเร็วขึ้นเนี่ย สามารถใช้น้ำหล่อเย็นได้นะคะ วันนี้เราต้องการให้ผมนุ่มลื่นเป็นพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตใส่ตัว PG เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ 2-3% ได้ค่ะ เพื่อบำรุงรากผมเราก็สามารถใช้ตัววิตามิน B5 ตัว ดีแพนทีนอลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงรากผม ถือว่าเป็นอาหารของเส้นผมค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็จะประมาณ 1% ปริมาตรที่ทำวันนี้ประมาณ 700 ซีซีนะคะ หลังจากอุณหภูมิต่ำกว่า 60 องศาแล้วนะคะ สารก็จะเริ่มเป็นเนื้อ cream แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ใส่น้ำหอมได้ตามต้องการค่ะ ยิ่งอุณหภูมิต่ำลงนะคะ ความเป็นเนื้อ cream แล้วก็จะยิ่งข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครีมนวดผมเนี่ยเวลาคุณจะบรรจุขวดเพื่อจำหน่ายนะคะ คุณจะต้องบรรจุขวด ขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ อุณหภูมิต่ำนิดนึงก็บรรจุขวด ไม่งั้นจะบรรจุขวด ค่อนข้างลำบากมากค่ะ พอน้ำหอมกับตัวเนื้อ cream เข้ากันดีก็เทบรรจุขวดได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ครีมนวดผม ซึ่งสามารถทำใช้เองได้ง่ายๆเลยนะคะ